MissionToTheMoonPodcast Continue with your mission. Brought to you by
ศรีจันทร์แป้งม่วง Gen Two คุมมันนาน สิบสอง ชั่วโมง ปกป้องผิวจาก พี เอ็ม สองจุดห้า อัปเกรดเพื่อผู้หญิงทุกลุค
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission To The Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับประเวทานุสาหะครับ ผลพวงจากการปฏิวัติอุตสาหกรรมนะครับมันเปลี่ยนรูปแบบวิธีการกระบวนการการผลิตอะไรต่างๆนานาเหล่านี้เนี่ยไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับผู้ผลิตสินค้าเนี่ยสามารถผลิตสินค้าได้มากขึ้นต้นทุนต่ำลงนะครับ ผู้บริโภคเองก็สามารถเข้าถึงสินค้าได้ในราคาที่จับต้องได้มากขึ้นนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็มีตัวเลือกนะฮะเกิดขึ้นมากมายในสินค้าแต่ละประเภท ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเนี่ยนะครับอัตราการบริโภคของประชากรโลกก็ไต่ระดับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับรวมไปถึงฐานะ ที่ต้องบอกว่าเรามี ฐานะดีขึ้นด้วยนะฮะโดยรวมโดยรวมนะครับ แน่นอนว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญ ของการเติบโตทางเศรษฐกิจตลอดมานะครับ แต่ว่าทรัพยากรทุกอย่าง นั้นนะที่ถูกดึงมาใช้ตั้งแต่เริ่มปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับ มัน ย่อมมีผลกระทบ อีกทางหนึ่งด้วยเสมอ นะฮะ เวลาเรา พูดคุยกันในยุคนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปดูรายละเอียดของพวก report ต่างๆที่ออกมาในงานเสวนาบนเวทีโลกหรือว่างานประชุมที่เขาประชุมกันต่างๆนานาในในระดับเวทีโลกเนี่ยนะครับ เราจะพบว่าการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจหรือว่าตัวเลขอย่าง จี ดี พี ที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยนะครับมัน มันเป็นมิติเดียวละ ที่ที่สมัยก่อนอาจจะเป็นมิติที่ถูกเน้นที่สุดแต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่ละนะฮะ คือตอนนี้เนี่ย จี ดี พี อาจจะถูกพูดถึงแต่ว่ามันจะมีมิติอื่นเนี่ยถูกเข้ามาพูดถึงเพิ่มขึ้นด้วยนะครับโดยเฉพาะหลังจากที่วิกฤตโควิดเริ่มมีสัญญาณว่าเออมันจะเริ่มมีแนวโน้มว่าจะคลี่คลายไปทางไหนได้นะครับ ความยั่งยืนหรือ sustainability เนี่ยเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วเนี่ย อาจจะเป็นคำที่ดูแบบแบบพูดถึงก็ได้ไม่พูดถึงก็ได้อะไรเงี้ยนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยมันกลายเป็น มันกลายเป็นเรียกว่าเป็น agenda หลัก นะฮะ จากที่แต่ก่อนเนี่ยเวลาเราผลิตสินค้าต่างๆเนี่ยมันก็จะอยู่ในรูปแบบของเศรษฐกิจที่เป็น เส้นตรงเป็น linear นะครับซึ่งมันไม่ได้ตอบโจทย์เรื่องความยั่งยืนนะฮะ แต่ว่าตอนนี้โจทย์ธุรกิจเปลี่ยนหมดละนะฮะ เอ่อประสิทธิภาพสูงสุด กำไรสูงสุดเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่นักลงทุนหรือว่าแม้แต่ลูกค้าเองต้องการอย่างเดียวละ คือตอนนี้คนเริ่มมองหาสิ่งอื่น นะครับมันก็เลยมีแนวคิดต่างๆนานามากมายออกมาในช่วงหลังๆนี้นะครับเราจะเห็นหลายบริษัทในเริ่มทำเรื่องนี้ อย่างจริงจังมากขึ้นนะครับ อันนึงที่ที่ค่อนข้างชัดเจนก็คือเรื่อง circular economy นะฮะ เวลาเราพูดถึงคำว่า circular economy เนี่ยเขาจะมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่ผลิตออกมานั้นน่ะสามารถ recycle ได้นะครับ upcycle ได้ remake หรือว่า reuse ได้นะครับ คือพูดง่ายๆก็คือว่าทำให้มันมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมให้น้อยที่สุด ตั้งแต่กระบวนการการผลิตไปจนถึงผลิตภัณฑ์ปลายทางเลยนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยมันต้องกลับมาใช้ใหม่ทำใหม่แล้วก็วนลูปไปเรื่อยๆแบบนี้ได้ Circular Economy เนี่ยมันเป็นแนวคิดสำคัญที่ทำให้เกิดความยั่งยืนนั่นเองนะครับ วันนี้จะมาคุยเรื่องของ Circular Economy ให้ฟังนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยทางทีมงานของ Mission To The Moon เนี่ยได้มีโอกาสไปร่วมงาน จี ซี Circular Living Symposium สองพันยี่สิบ นะครับ ภายใต้ธีมงานที่ชื่อว่า Tomorrow Together นะครับซึ่งจัดโดยบริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชนนะครับหรือที่เรารู้จักกันในนาม จี ซี นั่นเองนะฮะเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับก็เป็นแบบไฮบริดฮะมีทั้ง ออฟไลน์นะครับที่ Royal Paragon Hall แล้วก็สามารถดูออนไลน์ได้ด้วยนะครับซึ่งก็เป็น เป็นงานที่พูดถึงประเด็นนี้เลยนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าทาง จี ซี เนี่ยก็ได้เชิญกูรูผู้คร่ำวอดจากหลากหลายอุตสาหกรรมนะฮะเข้ามาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ เรื่องนี้ว่าเราจะทำยังไงให้ ให้เกิด Circular Economy ได้จริงนะครับ เอ่อแล้วก็มีการจัดแสดงนิทรรศการหลายอย่างเช่น Circular City นะครับเป็นเมืองจำลองที่ ที่ให้ผู้เข้าร่วมงานเนี่ยได้เห็นภาพว่าเอ๊ะคำว่าเศรษฐกิจที่หมุนเวียนเนี่ย มันมันสามารถทำได้ยังไงในทางปฏิบัตินะครับตั้งแต่ตื่นนอนไปจนถึงเข้านอนเลยเนี่ยนะครับ คือจริงๆต้องบอกว่า จี ซี เนี่ยเขาก็ มีผมผมมีโอกาสร่วมงานกับ จี ซี หลาย จี ซี หลายครั้งนะครับเขาก็มีแนวคิดอะเรื่องของ circular living เนี่ยมันต้องทำให้เกิดขึ้นได้จริง นะครับเพราะว่า เอ่อเราเรามอง เรามองย้อนกลับไป ตั้งแต่ปีช่วงช่วงหลังสงครามโลกเอาเอาถ้า specific หน่อยคือประมาณช่วงหนึ่งเก้าหกศูนย์ หกห้าประมาณนี้นะครับ มีการเจริญเติบโตของตัวเลขการใช้พลาสติกเนี่ยอย่างมากเลย เอ่อ มันไม่ใช่แค่เรื่องของการผลิตเยอะขึ้นใช้งานเยอะขึ้นนะฮะมันยังทนมากขึ้นด้วยนะครับ โดยความทนทานของพลาสติกเนี่ยเติบโตเพิ่มขึ้นสูงถึงยี่สิบห้าเท่า ถ้าเราดูการเติบโตของพลาสติกตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ถึงสองพันสิบห้าเนี่ยนะครับ มันจะมีสี่กลุ่มหลักที่เติบโตมากที่สุดนะฮะคือกลุ่มหนึ่งกลุ่มก่อสร้างนะครับ construction เนี่ยอันนี้โตสามเท่านะครับ กลุ่มขนส่ง transportation เนี่ยโตสามเท่าเหมือนกัน กลุ่ม packaging นะครับโตสี่เท่านะฮะแล้วก็ electronics เนี่ยโตแปดเท่านะครับ จะเห็นว่าอัตราการโตนี้เราพูดเป็นหลักเท่านะฮะคือไม่ใช่ไม่ใช่แค่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่นี่คือสามร้อย สี่ร้อย แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เนี่ยนะครับ สาเหตุที่สาเหตุที่ทำให้พลาสติกเนี่ยมีการเติบโตมากเนี่ยก็ อันแน่นอนว่าอันหนึ่งก็เป็นเพราะว่าตัวประโยชน์จากการนำพลาสติกมาใช้ทำสิ่งต่างๆเนี่ยมันง่ายนะฮะแล้วก็ เรื่องต้นทุนก็ได้ด้วยนะครับแล้วก็มันเอาไปใช้ใน ต้องต้องบอกว่าแทบทุกอุตสาหกรรมนะฮะการแพทย์ยานยนต์ก่อสร้างเกษตรกรรม อะไรต่างๆนานาเหล่านี้เนี่ย ใช้หมดเลยนะครับ และการใช้พลาสติกเยอะขึ้นในสเกลแบบนี้นะฮะการบริหารจัดการพลาสติกหลังการใช้จึงเป็นเรื่องที่ท้าทายมากนะ ในปี สองพันสิบแปดเนี่ยมีการประมาณการว่าทั่วโลกเนี่ยนะครับจะมีการผลิตพลาสติกมากถึง สาม แสนห้าหมื่นเก้าพัน ล้านตันนะฮะ คือ นึกไม่ออกหรอกเยอะขนาดไหนนะครับในขณะที่ตอนนี้โลกเราสามารถรีไซเคิลพลาสติกได้เนี่ยประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง นะครับ ในขณะที่อีก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะถูกนำไปฝังกลบแล้วก็นำไปใช้ทำพลังงานบางส่วนนะครับซึ่ง อันนั้นเป็นมันก็จะมี issue อะไรตามมาพอสมควร แน่นอนว่าพลาสติกเนี่ยยังคงเป็นวัสดุที่ดีสามารถสร้างประโยชน์ให้กับมนุษย์ได้อย่างมากมายนะครับปัญหาของมันคือว่า value chain เนี่ยของพลาสติกเนี่ยมันยังเป็น linear อยู่คือคือ มีทิศทางไปในทางเดียวนะฮะ ดังนั้นเนี่ยจึงเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องปรับให้มันมีความ เป็น circular มากขึ้นนะครับ ซึ่งจะมีสี่ปัจจัยด้วยกันที่จะผลักดันให้เรื่องนี้เกิดขึ้นได้ นะฮะ อันที่หนึ่งเนี่ยนะครับ คือ นวัตกรรม ที่เกี่ยวข้องกับตัววัสดุ การใช้งานของมันนะครับการรีไซเคิลเทคโนโลยีต่างๆแล้วก็คอนเซ็ปต์ อันนี้นี่มันมีหลากหลายแง่มุมมากเลยนะเช่นตัววัสดุอาจจะเป็นวัสดุที่ ย่อยสลายได้ง่ายขึ้นหรือหรือคอนเซปต์การใช้วัสดุเนี่ยนะครับถ้าไม่ย่อยสลายอาจจะเป็นลักษณะที่ว่า กลับมา reuse นะฮะยกตัวอย่างเช่น การส่งอาหาร นะฮะ มี สตาร์ทอัพหลายที่แล้วนะครับที่ที่ผมเห็นแน่ๆเลยเนี่ยที่นิวยอร์กในที่หนึ่งก็คือใช้คอนเซปต์ของปิ่นโตบ้านเรานี่แหละนะฮะสมัยก่อนนะผูกปิ่นโตเนี่ยนะ เอากลับเอามาใช้กับกับกล่อง ที่เป็นกล่องพลาสติกเนี่ยนะครับในการส่ง food delivery เพราะ food delivery เนี่ยพลาสติกเยอะมากแล้วเดี๋ยวผมผมก็คิดว่าอันเนี้ยน่าจะไปทั่วโลกหรือว่า refill package เราเห็นนะฮะ refill station ตอนนี้คือเป็นร้านขายพวกพวกของที่คุณใช้ในบ้านทั้งหลายสบู่แชมพูผงซักฟอก อะไรอย่างเงี้ยรวมไปถึงซีเรียลอะไรอย่างงี้ด้วยนะฮะของกินของอะไรอย่างเงี้ยด้วยเนี่ย โดยที่ร้านเนี่ยเขา ไม่มีภาชนะให้คุณ คือคุณต้องเอาภาชนะของเก่าที่บ้านอะ ใส่ขนไปนะฮะแล้วคุณก็ไปใส่ แล้วเขาก็ชั่งน้ำหนักนะก็คุณจะชั่งภาชนะภาชนะเปล่าก่อนแล้วก็คุณไปเติมเท่าไหร่ก็ ก็น่าคิดเงินไปตามน้ำหนักซึ่ง อันเนี้ยผมว่าเป็นคอนเซ็ปต์ที่ดีมากเพราะว่า ผมผมที่บ้านเนี่ยเรามีไอ้พวกขวดแบบของใช้ในบ้านนะฮะ น้ำยาล้างจานล้างห้องน้ำเอาโหเยอะมากนะมันไม่รู้จะทำไงกับมันเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันสามารถเอาไปใช้ได้เนี่ยก็ดีแล้วก็ refill station เนี่ยเขาก็จะมี พวกของที่จำเป็นต่างๆเนี่ย ต้องใช้คำว่ามีเกือบครบนะฮะของของที่จำเป็นในบ้านต่างๆนะครับ อันที่สองเนี่ยนะครับก็ เอ่อคือเรื่องของ ภาคของการลงทุนที่เกี่ยวข้องกับการรีไซเคิลธุรกิจรีไซเคิลก็เป็นธุรกิจชนิดหนึ่ง นะฮะ เอ่อธุรกิจมันจะมีคนมาลงทุนเยอะ ก็เมื่อมีการต้องใช้คำว่ามีการเพิ่ม liquidity ของการลงทุนนะสามารถลงทุนได้ง่ายซื้อง่ายขายคล่องนะครับเอ่อมีการควบคุมการลงทุนให้ไม่มีความเสี่ยงที่ความเสี่ยงปกติของการลงทุนเนี่ยมันมีอยู่แล้วแต่ว่ามันจะมีความเสี่ยงประเภทอื่นอีกครับ เช่นความเสี่ยงเรื่องการเปลี่ยนแปลงกฎหมายอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับควบคุมให้มันให้มันให้มันอยู่ในเกณฑ์ที่นักลงทุนรับได้อันนี้ก็จะช่วยส่งเสริม ให้ธุรกิจเนี้ยมันขยายใหญ่ตัวขึ้นด้วยนะครับ อันที่สามเนี่ยนะครับก็คือเป็นเรื่องของ การ ปรับเข้าหามาตรฐานของโลก คือตอนนี้ต้องบอกว่ามันมี มาตรฐานหรือว่าต้องบอกว่า index ต่างๆของโลกที่พูดถึงความยั่งยืน นะฮะ sustainability index คือถ้าเกิดคุณได้รับการ certify เข้าไปใน index อันนี้เนี่ยแปลว่าธุรกิจของคุณเนี่ยยั่งยืน ลักษณะพวกนี้เนี่ยมันเป็นการให้ เหมือนกับ ให้แรงจูงใจกับ องค์กรภาคเอกชนเนี่ยให้พัฒนาปรับปรุง ธุรกิจของตัวเองให้ยั่งยืนมากขึ้นนะครับเพราะว่าพอยั่งยืนมากขึ้นปุ๊บเข้าไปอยู่ใน index ได้ได้มาตรฐานหรือว่าได้มาตรฐานบางอย่างมาเนี่ยทำให้เขาสามารถเจรจาซื้อขายกับ คู่ค้าได้มากขึ้นเป็นต้นนะครับจริงต้องบอกว่าตอนนี้ก็มี บริษัทใหญ่ๆหลายบริษัทแล้วนะที่เขาพยายามที่จะทำเรื่องนี้อย่างจริงจัง นะครับแล้วก็บริษัทที่เป็นขนาดย่อมลงมาก็ ก็เอา adopt แนวคิดมาทำได้เหมือนกันแล้วก็อันสุดท้ายผมว่าก็สำคัญที่สุดเลยคือการให้ความรู้กับ stakeholder ทุกคนเลยนะฮะ stakeholder มันมีเยอะมากเลยนะครับเวลาเวลาพูดถึงถ้าเกิดเราพูดในแง่มุมของ ของการ มองภาพของ sustainability เนี่ย stakeholder นี่มันมีโอ้โหตั้งแต่แบบผู้ถือหุ้นนักลงทุนพนักงานลูกค้าสังคม โอ้โหต่างๆนานาคือเยอะมากนะฮะคือมีหลากหลายแง่มุมมาก regulator ก็เป็น stakeholder คนหนึ่งเนี่ยต่างๆนานาเหล่านี้เนี่ยถ้าเกิดทุกคนเนี่ยเห็นภาพ เดียวกันว่าโอเคเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ ทั้งองค์คาพยพมันจะทำให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้ นะครับ อย่างในข้อของการสร้าง engage และ educate เนี่ยนะครับในแง่ของผู้ผลิตเองก็ต้องสร้างความเปลี่ยนแปลงในทางพฤติกรรมให้เกิดขึ้นกับผู้บริโภคเพื่อให้เห็นถึงว่าไอ้ value เนี่ยคำว่า value เนี่ยนะครับหรือคุณค่าเนี่ยมันไม่ใช่แค่ราคาที่เรา จ่ายเงินไปอย่างเดียว แต่มันมีต้นทุนทางทรัพยากรหรือว่าต้นทุนทางสิ่งแวดล้อม ที่เกิดขึ้นตั้งแต่เริ่มต้นกระบวนการจนเกิดเป็นสินค้าที่นำมาถึงมือเรา มันมีต้นทุนทางสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับซึ่งอันเนี้ย พอทุกคนเข้าใจว่าอ๋อมันมีต้นทุนนี้ด้วยปุ๊บเนี่ยนะฮะอ่ะอันนี้มันก็จะเริ่มคุยกันง่ายขึ้นคุยกันรู้เรื่องมากขึ้นนะครับรวมไปถึงการใช้ทุกอย่างให้เต็มประสิทธิภาพ คือถ้าคนตระหนัก นะว่าโอ้โหกว่าจะได้ไอ้ขวดพลาสติกขึ้นมาอันนึงเนี่ยนะ มันมีราคาที่ต้องจ่ายไม่ใช่แค่ราคาที่เราซื้อมาแต่มันเป็นราคาเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วยเนี่ย เราก็จะใช้มันอย่างเต็มประสิทธิภาพมากขึ้น รวมไปถึงการคัดแยกอย่างถูกวิธี ขวดรีไซเคิลได้ นะฮะ สมมติขวดพลาสติกเนี่ยซึ่งเราใช้ทุกวันเนี่ยนะรีไซเคิลได้เนี่ย แต่ถ้าเกิดมันไม่ถูกคัดแยกอย่างถูกวิธีมันก็รีไซเคิลไม่ได้ฮะถ้าเกิดมันไปปนๆกับอย่างอื่นมันก็รีไซเคิลไม่ได้เหมือนกันนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เพื่อให้พลาสติกเนี่ยกลับเข้าสู่กระบวนการที่ถูกนำไปใช้ใหม่ได้ แน่นอนว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่ว่าการเน้นไปที่ value เท่านั้นนะฮะแต่ว่ามันต้องพูดถึงเรื่องของความสามารถในการจับต้องได้ด้วยคือ affordability คือราคาของมันก็ต้องอยู่ในเกณฑ์ที่ที่ คนทั่วไปสามารถจับต้องได้ หรือบางทีอาจจะต้องการการสนับสนุนจากภาครัฐบางส่วน นะฮะ ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องไม่ทำให้ เกิดของเสียเยอะจนเกินไปนะครับมีความสะดวกสบายในการเลือกซื้อนะครับหาซื้อได้ง่ายด้วยนะฮะ อันนี้เป็นของฝั่งแบรนด์ผู้ผลิตนะครับแน่นอนว่าเรื่องนี้เองเนี่ยเราในฐานะผู้บริโภคก็ต้องใส่ใจเช่นกันนะครับ เเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยเรื่องของ circular economy เนี่ยไม่มีใครคนใดคนหนึ่งสามารถทำได้ นะฮะคือมันเป็น มันเป็นความตระหนักร่วมกันของ คนทั้งสังคม นะครับแล้วก็ต้องทำด้วยกันเหมือนเหมือนกับทีมงานที่ จี ซี เขาว่าไว้นะครับที่ว่า Circular Living Symposium Tomorrow Together นะครับต้องไปกันด้วยกันทั้งสังคมไม่งั้นเนี่ยคำ Circular Economy ไม่เกิดแล้วมันจะมีปัญหา มากมายตามมานะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
MissionToTheMoonPodcast Continue with your mission. Presented by
ศรีจันทร์แป้งม่วงเจนทู